สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Mount and Blade Bannerlord เช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปทำการปราบโจรครับเพราะว่า ตอนนี้นี่คือโจรเยอะมากครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ฉายาว่า Bandit Slayer เรียบร้อยแล้วครับกษัตริย์เป็นผู้ประทานตำแหน่งให้นะครับเอาละเราก็จะต้องไปรบตามพระบัญชาของกษัตริย์ครับ
บวกดีบวกดี
ไปไปไปธนูประจำกำแพงเลย
บวกดี
ลอยมาตรงประตูตรงกำแพงเลยดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
มันฮิว
พวกเราแม่งยันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โหไม่ถึง
ประตูประตูไปเลย ลงมาข้างล่างดีกว่าธนูดีไหม
ไม่ไม่ไม่ประจำการอยู่ข้างบนนั่นแหละ ลงบางส่วน
ไม่ทัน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 
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
แล้วถอยเข้าประสาท
กำลังมาแล้ว
ถอยเร็ว
ถอยไม่ทันธนูลงมีข้างล่าง
ธนูขึ้นกำแพงคือเอาจริง
ธนู
มันเยอะเราสู้ไม่ไหวหรอก ธนูมันวิ่งช้าหนีไม่ทันนะ สู้กับข้าจงสู้กับข้า
ไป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 กลับกลับ
เราตีถอยตีถอยเงี้ยเราจะเสียกำลังทหารไปเรื่อยๆนะ
ต้องเอาทหารมาไปวิ่งตอดมันเรื่อยๆอ่ะแต่มันก็มีหอกเยอะเราเราเอาทหารมาไปสู้ไม่ได้ต้องเอาทหารราบไปช่วยด้วย
ทหารราบดันก่อนทหาร
หิมะหน่อยหิมะหน่อย มาฮอสมาฮอส
เยอะเหรอ
ไปเยอะละใช่ใช่ใช่มันเริ่มมันเริ่มไม่ชุดใส่กันแล้ว
เนี่ยเราไปตายทีละคนเลย
ไปตายตอนไหนวะผมยังไม่ตายเลย
โคตรโจรโคตรโจร
เราโดนมันลุมอ่ะ
ไม่มันลุมใส่ชุดไอ้พันธมิตรเราเปล่า
เออ
ตกมา
โจรมันมีหอกนะถ้าเราขี่ม้าโดนเสียบรัวๆเลยพวกนี้ที่มันไปขี่ม้าสู้นั่นน่ะ
อ่านายช่างครับมีตังค์ไหมครับขอเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นทหารราบดีกว่า
โอ้โหเสียบเยอะเลย
มีมีเงินไหมมีเงินไหม
ตังครับชุดนี่ไม่มีเลยครับ
แล้วหอกแม่งจิ้มไวมากอ่ะไอ้พวกเนี้ยแม่งสเต็กดีกว่าเราอ่ะ
สี่พันได้ไหมจะเปลี่ยนเป็น
นายช่างมีโล่ไหมครับ
มาคิวดอยบอบอยิงผมนะยิงผมนะ
เฮียมากูตายไอชิบหาย
ไม่เอาแล้ว ไม่เป็นทหารมาแล้วตกมาตาย
ทหารราบด้วย
เป็นทหารราบเถอะเป็นทหารราบไปสู้มันเถอะตั้งโล่ไหมตั้งโล่สู้เถอะตรงละ
มาแล้วมาแล้ว
ตั้งโล่สู้มันเถอะ
สายธนูเราโคตรเยอะเลยสัตว์
นั่นแหละธนูกดแม่งไว้
ยิงยิงกดเลย
นี่ นั่นแหละมา
เฮ้ยใครครับ
ประตูประตูคนธนูของฝั่งตรงข้าม
สู้มันจิ้มมันได้ตังเอ้ย
ประดับสองมือเลยมา
ไม่จะตายแล้วตัวขี่ม้า
ยิงวิ่งคนเร็ว
ไปยิงอยู่กันแทง
เท่วิ่งคนเร็ว
โดนเราเรื่อยๆเลย
มาแล้ว
มันหอกเยอะนะน่ะระวังหอกด้วยนะน่ะ
ไม่ถึงเลย
ประดับผู้ดับ
อุ้ยโดนโดน
ยิงยิงสูงกว่านั้นยิงสูงกว่านั้นต้องยิงสูงกว่านั้น
หมออยู่ด้านในนะหมออยู่ด้านใน
โอ้ยโดน
ไม่บูแม่งเลย
มีดาบคู่บ้าง
ก็ได้เอาหน่อยตอนนี้
มีดาบคู่
ดักดักยิงยิงจับประตูยิงจับประตูไว้
จิ้มแม่ง อย่าจิ้มโรบอทกันแค่นั้นเป็นพอ
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
เออจิ้มจิ้มจิ้มนั่นแหละจิ้มดีละจิ้มดีละ หันเฉียงหันเฉียง จิ้มมันหันเฉียงจิ้มมันอย่าจิ้มตรงกลางหันเฉียงจิ้มมัน ซ้ายขวาอยู่หน้าประตูอ่ะ จิ้มซ้ายขวาเฉียงเฉียงซ้ายขวา นั่นแหละมันมันจิ้มปุ๊บเราจิ้มตอบนั่นแหละ
เดี๋ยวยิงยิงยิง
เฉียงซ้ายขวาเฉียงซ้ายขวานั่นแหละจิ้มไปจิ้มไปจิ้มไป
ยิงก่อน
สู้มัน ติดตามข้า ติดตามข้า
ก็มีมุมยิงด้วยนะ
ไม่ยิงละเต็มหน้าเข้าไปนี่
ตรงนี้มีมุมยิงนะเนี่ยตรงเนี้ยยิงลงไปได้เลยเนี่ย
เออ
ตรง stadium
ต้องการขวานเฉาะนี่ว่ะ
ไปขึ้นมาตรง stadium ขึ้นมาตรง stadium
คนธนูขึ้นมา stadium เร็วเร็วเร็ว
กำแพงไว้ให้ประตูไว้
สู้กับข้า
เดินไปเลยเหรอ
เป็นดิสเลเยอร์สู้มัน
ตรงนี้ได้
นี่นี่สู้มันสู้มันเออนั่นแหละนั่นแหละ เออเริ่มเข้าได้แล้วเริ่มเข้าแล้วใครไปขวานเฉาะแม่งเลยวิ่งเข้าไปเลย เข้าไปเลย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 
เลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
จัดการ
มันวิ่งมันวิ่งไวกว่าเราอ่ะแม่งเอ้ย นี่หมอเหรอมึงอ่ะฆ่าหมอมัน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 เออนั่นแหละฆ่าหมอมันฆ่าหมอมัน ฆ่าหมอมันเอ้ยจะได้แล้วเออฆ่าหมอมันฆ่าหมอมันวิ่งฟันหมอมัน
ตกมาตกมา
นี่ไงล่ะมึง ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน
มันถอยออกมาแล้วมันมันถอยออกมาแล้วด้านในด้านในน่าจะไม่มี
หมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
เอาไม่หมด
เออ วิ่งโคตรไวเลยที่
มาจัดการตรงนี้ทับเลย
โจเหรอจ้าน้องโจเหรอจ้า เก็บของด้วยนะเก็บของเราด้วยนะใครตายอ่ะเออนั่นแหละเก็บของฆ่ามันได้หมด
มีตัวนึงอยู่ตรงแท่นมีตัวนึงอยู่ตรงแท่นเล่นเล่นเล่นตับกับผมเนี่ยเนี่ยมาช่วยหน่อย ไอตัวถือธงอ่ะจัดการแม่งเลย
โดนโดน
หมอมันตายแล้วหมอมันตายแล้วหมอมันตายแล้ว
ไปมากไปมากไปมาก
หมอหิวหน่อยหมอหิวหน่อย medic medic
เก็บสุดๆไหนกัน
เรียบร้อย
ไม่ได้ ครับ
ไอ้เจ้าน้อย
ไงล่ะ King Slayer
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จัดการพวก
King Slayer King
ของตัว
นี่
หมอหมอ
ได้ธงมาแล้วครับได้ธงมาแล้ว
หมอหน่อยครับหมอหน่อยหมอหน่อย
ยอด
Bandit Slayer
Bandit
เห็นไหมว่าข้านั้นมีฉายานี่ได้มาจากอย่างไรดิดูด้วย
มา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 
โอ้โหโห
เก็บของดูของกัน
เก็บของเก็บของช่อง
ฮิวฮิวฮิว
ได้ธงมาแล้ว
โอ้
ใครเรียกหมอ
โอ้ชีสชีสขนมขนมอาหารเต็มเลย
เอาไปมอบให้กษัตริย์เอาไปมอบให้ราชาไหม
หิวมากเลยตอนนี้
ธงธงใครใครได้ธงมา
มามามา
ไหนไหนคุณแมนอยู่ไหนเนี่ย
เปิดประตูไม่ได้
ดาบคู่ได้มา
ไม่เห็นคุณแมนอยู่ไหน
ฮิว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 
มามาอาหาร
อ๋อหลังขวาที่ไหนที่ไหน
ผมผมชื่อชูชูโล่อยู่เหนือหัวชูโล่เหนือหัวเนี่ยผมเนี่ย
คุณว่าผมว่า
คุณแมนเนี่ยผมได้ผมได้ธงเนี่ยอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้าเนี่ย
อาหาร
โอเคโอเคนี่ไงมามาแล้วเนี่ย
มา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 
ไงอยู่เนี่ย
มามามา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอาหาร
รอกายอย่าตกนะอย่าตกอย่าตกนะ คุ้มกันในท่านด้วย
ใจแย่งม้าหมอม้าไปคืนหมอด้วย หมอเดี๋ยวหมอหนีไม่ทัน
อาหาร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 
แย่งม้าหมอ
อาหารอาหาร
เอาม้าไปคืนหมอด้วย
อาหารอาหารอาหาร
หมอก็ไม่อยู่ไหน
เอาอาหาร
body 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 คิว body
ขึ้นแล้วตอนเนี้ย
เอาอาหารเอาอาหาร
I have bring my army.
โอ้ยมาเต็มเลยมีพวกไหนมาช่วย
We will push them back to the outlaw camp.
ไปไปไป
คนเยอะเลย
We will slaughter every one of them.
Outlaw Slayer.
No mercy.
ไปบุกไอ้ตรงนี้ใครมาเนี่ยไปบุกบุกโจเลยโจ
Kill them all. Kill Outlaw Slayer.
เออถล่มมาเลย
Kill Outlaw. Fight for Outlaw Slayer.
ถล่มโจเลยถล่มโจเลย
ไปเลยไปเลยโอ้โหมาโคตรเยอะทั้งเซิร์ฟแม่ง
ความแค้นนี้ความแค้นนี้
ขนมข้างบนเนี่ยเราไปได้ไหมเนี่ย
รวมเป็นหนึ่ง โดนล่อเสือจากโจรมันเนี่ย
ไม่รู้อะจังหวะนี้คือกูอย่างเดียวแล้วตอนนี้แล้วไปกระตักเดินเท้า
เราคนเดินเท้าเดินทับหลวง
ราชา ราชาไปไหนแล้วโอ้โหราชาวิ่งไวเกินโอ้โหก็จะบอกว่าให้ธงเลย
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย มันประสานอยู่ตรงสะพานข้างหน้า เอามีพวกกูมั้งวันเนี้ย
ลุยลุยลุย
โอ้โหโจรแม่ง
เราเดินเท้า
สงครามตีโจร
นี่สิ่งที่เรียกว่าอีเวนต์น่ะ
เออต้องอีเวนต์วันนี้
เออเนี่ยของจริง
โดดลงน้ำ
ไม้คิงข้ามี ข้ามีธงของโจรแล้วข้านำธงนำทัพมันใต้
ฮิว
ดีมากดีมากบุกต่อไปเราต้องฆ่า
ข้าคือ Bandit Slayer ข้าในธงมันมาแล้วนายท่านข้าในธงมันมาแล้ว
เย้
เฮ้ยแปดเมตรศัตรู
ตายใจโจรบ้า
โอ้โหโจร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 
ใช่
โจรโจรโจร
ผมไม่ฆ่าตัวตายโดดน้ำเฉย
ด้านหลังขี่ม้ามาแล้วครับ ตรงทางออกบ้านมันขี่ม้ามาแล้ว
โจรโจรทางขวา
ใครใครจอดม้าไม่รู้ขี่ม้าละ โอ้
ของบานเลย
ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะขี่ม้าได้สองคน
Come with me อ่าถือธงนำทัพแล้วกลายเป็นผู้รวบรวมนี่แหละ เออ
เดี๋ยว
ธงนำทัพ
เอาปืนผมไปเดี๋ยวเอาปืนผมไปเดี๋ยวเอาปืนผมไป
ของเยอะมากอะที่โจรตายนะ
ของตรงตรงตรงที่
คุ้มกันคุ้มกันไว้คุ้มกันไว้อย่าให้โจร
ระวังมันล่อนะเว้ย
โจรมันหนีเข้าป้อมมาแล้วน่ะนั่นน่ะหนีเข้าสะพานบันไดแล้วเราไม่อ้อมไปอีกฝั่งเหรอ จะไปตรงสะพานจะดีเหรอในช่องแคบมันอาจจะตายฟรีนั่นน่ะ
หลายพวกนอกรี
วันนี้ป้อมมาเหรอเนี่ย
ได้ป้อมมัน
ลาตามไปนะครับหมอ
มันบุกได้สองฝั่งนะเราไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ
เราเราไปฝั่งหนึ่งไหมครับเดี๋ยวผม
ไม่ทันแล้วผมเดินตามทัพเข้ามาแล้ว
อ่าโอเคงั้นก็มาทางนี้ก็ได้มามาทางหน้าปราสาทไอ้เจลคาร่ามาตรงนี้ก็ได้
มาถึงแล้ว
Fight for me Fight
ใครอยู่ในเมืองช่วยเอาเกวียนมาตรงที่ไอ้ลานประลอง
For the king
เอาเกวียนไปอยู่หน้ารัง
Fight for the king Kill them all
เปิดเอาเปิดนะเปิดให้
คิวคิวคิวมัน
หมออยู่ไหน
ไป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 หมดไปหมด
ติดตามข้าทหารทั้งหลายติดตามข้า
หมอหมอ
Man of Creed Bandit Slayer จงติดตามข้าไอ้ฆ่ามัน
หมอหมอ
มามาคุณแมนคุณแมนลุยคุณแมน
ไปไปไปจงตามธงข้ามา ฆ่ามันให้หมดตัง ฆ่ามันให้หมด ฆ่าไอ้พวกโจรให้หมด ผู้ Bandit Slayer ล้อมมันไว้ตั้งโล่ทหารตั้งโล่ ทุกคนจงรวมใจกันตั้งโล่เร็วตั้งโล่ทหารตั้งโล่
ชิววอ
ชิววอชิววอ now ชิว
ประตูระวังประตู
now ชิวชิวระวังประตูประตูมันปิดประตูชิบหายแล้วประตูเอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยมีประตูนี้ด้วย
ล็อกเอ้ยอ้อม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 ได้อ้อมได้อ้อมได้ shield wall
Concrete the gate concrete the gate
Come with me come with me
Follow the law
อย่าแล้วปิดประตู
โอ้ตรงนี้มันไม่มีทางออกไปเลยเนี่ยมาเนี่ยชิบหายละ
อ๋อเจอแล้ว
โอ้อ้อมไกลเลยทีนี้
เราโดนขังเราโดนขัง
ถ้าโดนขังถ้ารอท่านต้องมาช่วย
เปิดแล้ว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 
มามามา
วิ่งออกมาอีกฝั่งครับวิ่งออกมาอีกฝั่งหนึ่งพวกผมดันไว้ให้อยู่วิ่งออกมาอีกฝั่งนึง
เออไม่มาฝั่งกำลังไปกำลังไปกำลังไปรอแป๊บ
คนที่อยู่ในเมืองนี่ใครไอ้คนที่อยู่ในพาราเซียนี่ใครเนี่ย
เปิดนะเปิด
เกมใครเนี่ย
ผมผม
โอเค
โดนหรือเปล่า
โอ้เข้าไปแม่งเป็นประตูหูมันเราไม่เห็นว่าแม่งแม่งมีประตูด้วยแม่งเป็นประตูเหล็กด้วยประเด็นโอ้โห
เอาผมไม่ขึ้นชื่อ
ออกมาฝั่งนี้ได้นะครับ วิ่งฝ่ามาฝั่งนี้ได้
ใช่ใช่ถอดหมวกออกถอดหมวกออกเอาเกวียนไปด้วยเอาเกวียนไปด้วยใส่เกวียน
หมอไปไหนหมดวะเนี่ยหมอเนี่ย
หมอเข้าไปไม่ได้
อันนี้หมวกโจรเมื่อกี้ที่ใส่อ่ะ
อ๋อเหรอ
เรื่องกลับไปทางเรา
ใช่ใช่
สวยสวยสวย
มาใส่มาใส่เกวียนคืนด้วยเอาเกวียน
โอ้โจรแม่งมีมีประตูเหล็กด้วยผมไม่เห็นว่าแม่งเอ้ยโอ้โห
ของเงียน
ตามผมไป
เย็นอย่าพลาดอย่าพลาด
ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว
สู้เพื่อข้า สู้เพื่อกษัตริย์ของเจ้า สู้เพื่อกษัตริย์ฆ่ามัน ฆ่ามันได้หมด สู้เพื่อกษัตริย์ของเจ้า
ไม่เห็นเลย
มีไหม
จงสู้
โดนรอบอ่ะโดนรอบ
ขอขอกุญแจหน่อยครับเจอลิงไลเจอลิงไล
เดี๋ยวแป๊บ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 
ทั้งหลอยข้าตายนี่
เออกษัตริย์ตาย
มาตอนนี้ไปถึงไหนแล้วทหาร
เปิดให้
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วปราบโจรได้หรือยัง ฆ่าโจรได้หรือยังฆ่ามัน
โจรกำลังถอยขึ้นไปชั้นในสุด
สองแล้ว
ล้อมันไว้ ทหารล้อมันไว้
ขวาเมืองนะ มันลงน้ำไปด้วย
เก็บทุกอย่างที่เจ้ามี เก็บทุกสิ่งที่เจ้าเห็น ยายมันมีอาวุธฆ่ามันยายมันมีอาวุธ สู้ต่อไปฆ่ามันให้หมด จง ทำตามสิ่งที่ราชาเจ้าสั่ง ฆ่ามันให้หมด
เลย safe zone safe zone อะไร
กลับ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 ออกมาออกมาทุกคนกลับมากลับมา
เดี๋ยวเก็บของให้หมดเลยเก็บของให้หมดเลยตรงพื้นนะเก็บของให้หมดเลย
เก็บลูกธนูอยู่เนี่ย
เก็บเก็บของให้หมดอะไรตกพื้นนะเก็บของให้หมดเลยพวกเราอะเก็บให้หมดเลยหยิบได้หยิบเลย
ดูติงดูติงออก
โคตรเดียละ
ฆ่าฆ่าจนถึง
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนคน
ติงเอารอ fucking bitch
ไปสี่แปด
ของเหลือไปตรงนี้มีของ
ออกมาทุกคน
ฟักกิ้งเอารอ
อยู่ในเอาเราออกมาผมออกไปเข้าไปเลย
อ่ะถอยออกมาถอยออกมาทุกคนถอยมาอะไรตกอ่ะเก็บได้เก็บเลยตอนนี้อาวุธอ่ะอย่าให้โจรมันมีอาวุธนะเก็บให้หมดเลย
เก็บเงินมา
เก็บเก็บอาวุธเก็บเงินเก็บอาวุธให้หมดเลยตอนเนี้ยใครมีที่ว่างๆเก็บให้หมดเลยตอนเนี้ย
โจรอยู่เมืองแรกโจรอยู่เมืองแรก
ผมอยู่ผมอยู่หน้าปราสาท
ตัว
อ๋อ
แมน
อะไร
ธนูเราเต็มเลยว่ะในกล่องโจรผมตีแตกอ่ะ
หมออยู่แถวนี้
โดมาโดมาโดมาหมดเลยโดมาหมดเลย
โดมาแล้วเกมแคสเปิด
เอาเข้าเกวียนอย่าอย่าให้ใครมันโดเกวียนแล้วนะ
เกวียนกลับเลยนะเกวียนเกวียนกลับเลยเต็มแล้วเต็มแล้วเกวียนกลับเลย กลับไปเลยครับกลับไปเลย
เอาเกวียนใครวะเนี่ยอันนี้เกวียนใครวะเนี่ย
ค้างค้างค้าง
หายไปเนี่ย
หลุดเลยเหี้ย
ออกมาเลยไปเลยไปเลยไปเลยออกมาเลย
เอาค้างเลย
เกมเกมจบแล้ว
ครับอย่าอย่าเปิดอย่าเปิดของโจรนะเกมแคสเด้งเลยครับเรียบร้อย
โอ้โหน่าจะหมดทุกคน
เด้งแล้ว
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย
เอ้ยเด้งหมดเลยเด้งหมดเลย
รถระเบิด
เอาเซิร์ฟ
เอาเด้งด้วยเลยเอา
เอาแล้วของเกวียนอ่ะ
ชีวิต
เกวียน
ผมอยู่ในปราสาทเอารอไงผมอยู่ในปราสาทเอารอด้วยชิบหายแล้ว
หายละ
หายแล้ว
โอ้แล้วโอ้โห
โอ้ผมอยู่ในปราสาทเอารอด้วยชิบหายเลย
เกวียนได้ออกมาจากจากเอารอยังเกวียน
ขอให้ออกมา
ไม่เซิร์ฟมันเด้งเซิร์ฟมันเด้งไปแล้ว
ที่ออกมาตั้งนานแล้วยังอยู่
เด้งหมดทุกคน
เซิร์ฟเด้งนี่น่าจะกลับเมืองกันหมดนะครับ
ชิบหาย
ดีเลยดีดีเลยเอาเหี้ย
ก็บินไง
เกวียนเกวียนมันอยู่ใน
เติมมาเต็มเลยนะ
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า
เขาของเติมมาเต็มหมด
คือหายหมดครับถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ย
เซิร์ฟเรีย
มาละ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 เข้าเข้าเข้า
มีโล่เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้
ผมว่ามัน crash แหละมันหนักเกินอะเมื่อกี้
เออมันเป็นออนเกิน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันเซิร์ฟ rollback นะ
ไม่แอด
เรียบร้อยเลยนะของเต็มตัวเลยนะเมื่อกี้
ไม่ไม่เราจะไปเกิดไหนอะ
น่าจะเกิด
เมืองเรา
เอาเหี้ย
ขอคีย์ด้วยครับคุณแมนขอคีย์ด้วย
ของ ของที่เป็นอยู่ในเกวียนทั้งหมดหายหมดครับ
กูเกิดที่เติมโอ้จบเลยกู